บอยรถบ้านสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็จะมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บอกว่าเป็นรถกระบะพันแกร่งในตระกูลของโตโยต้าแล้วก็วันนี้ที่จะขอนำเสนอนะครับก็จะเป็นเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับเรียกว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับขนส่งหรือจะโดยสารก็ได้นั่นเองตัวนี้เรียกว่าเป็นรุ่น Z Edition ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรตัว J Plus นะครับแต่โฉมเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วเพราะว่าลักษณะของโครงสร้างของเขานั่นเองนะครับดูจากรูปลักษณ์หน้ารถเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยสังเกตในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับให้รูปลักษณ์ที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นซึ่งไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนแล้วก็เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าซึ่งนะครับรูปลักษณ์ความสวยงามที่เสริมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยคิ้วแบบโครเมียมนั่นเองนะครับเรียกว่าหล่อสมกับตัวรถของเขาเลยนะครับเดี๋ยวเปิดโครงสร้างให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าเปิดมาโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นรถเดิมๆนี่เลยนะครับหัวน็อตนะครับก็บอกเลยว่าไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับแล้วก็นี่ขันหน้าต่างๆแผ่นเพจนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ยังใหม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับเมื่อดูตัวเครื่องยนต์ตัวรูปลักษณ์ของภายนอกด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวไปดูรูปลักษณ์ของภายนอกด้านข้างแล้วก็ในส่วนของด้านหลังกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เจ้าคันนี้เป็นที่นิยมของตลาดนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นรุ่น 2.4 JZ Edition เนี่ยแน่นอนนะครับเบสิกของเขาก็จะเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 2020 นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในกระจกด้านข้างให้แล้วนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนี่นะครับบ่งบอกว่าเป็น Z Edition ก็ในส่วนของนี่เลยนะครับตัวสัญลักษณ์ของเขาว่าต้องเป็น Z Edition แล้วก็ท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์แบบใหม่แล้วแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ในช่วงกระบะท้ายแล้วก็อันนี้นะครับมือจับก็จะใหญ่นะครับซึ่งตัว J เนี่ยสังเกตแบบไหนว่ารุ่นนั้นเป็นตัว J ก็คือมือจับไม่ว่าจะเป็นมือจับที่เปิดประตูแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในของตัวรถกันในเมื่อรถปีน้อยแล้วภายในตัวรถเนี่ยจะมีความสวยสดงดงามด้วยหรือเปล่านะครับ เปิดมานะครับอย่างรุ่นนี้นะครับก็กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะครับก็มีสวิตช์ปิดเปิดที่ตัวกุญแจนะครับ เปิดออกมานะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Smart Cab นะครับตัว cab ก็จะเปิดได้นะครับไล่เลยนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับมีระบบความปลอดภัยในส่วนของถุงลมนิรภัยให้ 3 จุดนะครับเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะคือพวงมาลัยนะครับจุดที่ 2 ก็คือในช่วงหัวเข่าของผู้ขับขี่และจุดที่ 3 ก็คือในส่วนคอนโซลหน้าของผู้โดยสารด้านหน้าในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วน cab เนี่ยเบาะ cab ก็ยังใหม่อยู่นะครับไม่มีร่องรอยขาดเดี๋ยวลองขึ้นมาดูกันสักหน่อยนะครับเครื่องเสียงยังใช้งานได้แอร์เย็นนะครับสตาร์ทติดง่ายนะเหมาะกับการใช้งานจริงๆนะครับนี่เลยนะครับเพราะว่าอย่างเจ้าคันนี้เนี่ย นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถปีใหม่ๆผ่อนน้อยๆแล้วก็เป็นรถที่อยู่ในตลาดเลยเรียกว่าเป็นที่นิยมเลยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเพราะบอยรถบ้านเนี่ยเราคัดสรรรถใหม่เข้ามาให้อยู่ตลอดนะครับให้คุณได้เลือกชมเลือกใช้เอาไปเป็นเจ้าของกันอ่ะหลายคนบอกโหพี่แนะนำรอบๆมาก็พักหนึ่งแล้วผมอยากรู้ราคาแล้วว่าบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เท่าไหร่ไปฟังราคากันเลยดีกว่า โอเคใครที่อยากเป็นเจ้าของกับเจ้า Toyota นะครับ Smart Cab Revo 2.4 ลิตรตัว J Z Edition คันนี้นะครับไม่ควรพลาดเพราะว่าบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง 499,000 บาทฟังไม่ผิดครับรถปีใหม่นะครับปี 2019 ตั้งขายอยู่เพียง 499,000 บาทเท่านั้นแล้วก็คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นใครอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098-249-6545 เบอร์พี่มอดหรือจะสอบถามเข้ามาที่ช่องทางเพจนะครับของบอยรถบ้านได้ทั้ง 4 สาขาหรือจะเป็นช่อง YouTube นะครับของบอยรถบ้านเองก็ได้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับเพื่อคุณจะไม่พลาดชมรถสวยๆที่เข้ามาในทุกๆ ครั้งนะครับแล้วก็จะมีนะครับพนักงานของร้านบอยรถบ้านเข้ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับแนะนำรถใหม่ๆให้คุณเพื่อไม่พลาดการเป็นเจ้าของรถสวยๆนั่นเองนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับเจ้ากระบะพันแก่งคันนี้นะครับสวัสดีครับ